นี่นั่งว่า นี่ก็นกลงเร็วอ่ะ
ว่าว่าว่าตัวเจ้า
อ๋อวัดช่องพันดู
ยี่
ไม่ราคาเนี่ยมันเนียนไม่ถึงราคาไม่ถึงราคา
สี่นกเก้า
เอามาตรงโบนร้านได้
ยี่สี่นกเก้าหกตัว รอรองยี่สี่
แต่ก้ามือนะ
ไอ้ยะไอ้ยะไอ้ยะ
แต่ห้าเมื่อนั้นนะ
ไอ้บอส โอ้ย
มึงมาไม่นอง
มืออะไรดิ
แล้วริกคือผมว่า ผมว่าเร็วไม่กล้าผมมันริกจานมันมันออกมันออกอาวุธกันนักเนี่ยเร็วพี่เออพี่ยัดนะ
โอ้ตามดู
เปลือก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 มันไฟไฟเต็มเบลลิ่งเลย
มันไม่ชอบเราใช่บ้านชอบเรา
เออที่
ที่ทิพย์เจ้าดู
ที่ทิพย์
ไม่หรอกที่ทิพย์มันไม่งั้น
แต่เราคิดไม่ได้เพราะที่ปกติเรือ
ได้ที่เราได้ เนี่ยไม่ได้
ส่วนเพื่อนไม่ได้สั่งเลย
จะเหลือนกมาก้าวผมจะผมจะเล่นมาดุกนกไม่ได้แต่งบนนะฮะจะทำกัน
ยัดยนน้ำกินมา
เอาผมไม่ก็ไปบ่งตาว่าตรงกันตาว่าข้าเราบนนั้นน่ากลัวเลย
คอยนะเว้ยคอยนะ
โอ้ยอย่าหลงกัน
อ่ะก็มา
เซ็ตกันยังเซ็ตกันยัง เซ็ตกับเปิดป้า
ตายคนมันเลวจัง เออนกจางตายคนมันเลว
เริ่มที่กรรมการเป้าแต่งนกพุ่มข้ามที่นกอ้างลึกมันเลือดชนเดียว
คอยเลยนะ
จับตัวกันไหม
เกียร์ไปที่เกียร์ตัวได้ตั้งแล้วพี่นั้น
ไม่ไม่ได้ตัวหนึ่ง ไม่ได้ตัวหนึ่ง
ก็อย่าเป็นคนเดียวว่าโจกได้นะครับวันนี้
กัดตัวเดียวนะ
หกตัวเก้าหกตัวยี่ที่นกเก้าหกตัวผลักตัวหนึ่งครับ
ขวาเบิกหัวไม่รอไง น้ำกับจุ่มในตั้งเลยพวกนะ
วัวนี่คอยตายนะ
เอาเยอะเลยครับลูกพี่
เอาครับวัวคอยนะวัวคอย
กับปุ้ม
มีวัวลูกคอย คอยครับ
คอยตาเลย
คอยนะครับ
สิ กันช่วยครับ
มัน มันอย่ามา
อย่าบังอย่าบังเสียงอย่าบังคอยลงอย่าบังคอยลงคอยลงเลย
ไม่กับเดียว คำเดียวคำเดียว
ลุก
เดียว เฮ้ย หนึ่ง เฮ้ย
ใหญ่ร่อง
เฮ้ย
เย้ยตีเด็ดครับเย้ยตีเด็ด ร่องแล้วเย้ยมาร่องแล้ว ตามครับบูดเราบังโพ
ไม่พอ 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 ไม่เกี่ยวข้าวเลย ไม่พอ ไม่พอ
เอ้ย เกณฑ์อากาศ
ไม่ลองที
สอง
เฮ้ย
ตามครับ ตรงนั้นลืมครับตัวนี้
ทำไมเปิดตี
เฮ้ยตรงกำมับเฮ้ยตรงกำ
เต้น
แปดแปดครับตัวนี้
เต้น เปรียบเปรียบเอา เปรียบเปรียบเอาเปรียบเปรียบเอาเปรียบเปรียบ
ไอ้ยะ ตักดอกอะ
เปรียบเปรียบเอ้ยเปรียบเปรียบเปรียบ เปรียบเปรียบ เอ้ย
ไม่มี
เร็วเร็วเร็วเฮ้ยเฮ้ย
ไม่ไม่เอาไม่เอา
เร็ว โอ้อย่าตามเลยเร็ว
ไม่เอา
เร็วเฮ้ยเร็วเร็วเร็วกับเดียวนี่เร็ว เฮ้ย ไม่ใช่
ไม่มี
ไม่ไม่ไม่ ไม่มี
ไม่มี
ไม่ไม่มีรอร่องตัว
ไม่ได้ช่องตัวเอาใช่ไหม
สองตัวเจอสองตัวแปดอ๋อ เจอออกตัวหนึ่ง
รับ
ยังครับ
ลงแล้วลงแล้วพี่
บูด
แม่ปัดปัดวันน่านอกคิดเลย
เอ้ยวันนี้ได้น่าเร็วว่าน่าเร็วไม่เคยได้
เดี๋ยวนี้ดินแก้เปี้ยอยู่นานแล้วนี่
เอ้ย โยนเลยครับไป พัว เชก่อน
เราไม่ตี
เฮ้ย
เริ่ม
กันจริงเลย
เริ่มรองเลยตอนนั้นเริ่มรองเลยเริ่มรองเลย
ไม่ออกกับอ้วมกันเดียว
หนึ่ง
เอ้ย
สองเดียวไป หนึ่งเดียว
วิ่ง
อันนี้ไม่แดงว่า มันหนังสีเดียวเลย
มีโอกาสนั้น
เลือดก็ได้
เกลียกเกลียก
ไม่แล้วไม่แล้วไม่ไม่มีอาการรองเลย
อ่า
เออ
เวิบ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 
มาเตะกับ